กลางลานเลยเฮีย
เฮ้ยกูเจอ Butterfly Spirit โอ๊ก
เจอแล้วเหรอ
มึงมาจุดเริ่มต้นไอ้สัส
งั้นกูฆ่าตัวตายนะ
มึง มึง reset ตัวละครได้ปะ
งั้นกูฆ่าตัวตายกูฆ่าตัวตาย
ไม่ได้ เฮ้ย
กูวิ่งกลับเท่ๆอะไรงั้นอะ วิ่งกลับแบบ survivor เลยแล้วมึงมันแล้วมันมีประตูเหรอ
ไม่มันเป็นเขามันมีแผนที่เขาวงกตอ่ะ
เอาเชี่ย งั้นไม่เป็นไรงั้นมึงก็เดินมาเลยไม่เป็นไรหรอก คือมันเป็นแผนที่ของตัวนี้ใช่ไหม แล้วคือมันมันมันให้เราไปไหนมันให้เราไปไหนมันให้เราไปไหน
ใช่ หา
มันให้เราไปไหน
เดี๋ยวดูก่อนนะ
มันให้เราไปไหน
entrance เดี๋ยวก่อนนะ เราอยู่ ใช้แผนที่
มันมันคือจุดมุ่งหมายของมันให้เราไปไหน
ก็คือ ไป exit อะ
exit อยู่ทางซ้ายหรือทางขวา
ซ้ายซ้ายบนซ้ายบน
ซ้ายบน กูก็วิ่งถูกแล้วนี่หว่า
มึงหาได้ไหม
กูพยายามเว้ย ตอนนี้ไม่น่าใช่ละ
ทางซ้ายนะซ้ายบนนะ
ไปแล้วอีสัตว์
ขึ้นซ้ายขึ้นขวา ลองดู เดี๋ยวกูลองไปดูดีกว่า นะซ้าย
มันติดโอ้โหกูก็ว่า กูก็ว่ามันติดบั๊กเหรอวะ
เจอยัง
โอ้ back to basic เลยดิไอ้สัตว์
ซ้ายยัง
ตายแล้ว
มามามาเจอกันก่อน
เจอมึงอยู่ไหนอะ
อ่าจุดเริ่มต้น
กูอยู่จุดเริ่มต้น ไหนไหนไหนขอดูหน่อย ไหนคือแผนที่
ไปในนี้เราไปในนี้ อ่า
ไหนวะ
ไปต่อไปต่อ
อ๋อเหรอ อ๋อเมื่อกี้กูจะวิ่งถึงอยู่เมื่อกี้กูวิ่งจะถึงอยู่แล้วไอ้สัตว์แต่กูโดนฆ่าก่อน
ไม่เห็น ไม่เห็น ไอ้ที่เป็นรูปตัว L นี่คือที่เราอยู่เออ
โอเคโอเค
เราลองไต่ขอบไหม
อืม
ป่ะ
เราเบี่ยงซ้ายไปเรื่อยๆเนาะ
ซ้ายไปก่อนเออซ้ายไปเรื่อยๆเลย
โอเค ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างนี้เว้ยคือมันจะฆ่าแค่คนเดียวเว้ยถ้าเราตายไม่เป็นไรมันจะฆ่าแค่คนเดียว โอเคไปเลย
นี่ไง อันนี้ไอ้สัตว์
เอาเชี่ยตายห่าลงทิศลงทางหมดละ ไหนวะ
ใช่ อ่ะลองไปซ้ายสุดก่อนเออ
อ่าแล้วมันจะมีซอกซอยให้เข้าใช่ไหม ซอยนี้ปุ๊บขึ้นนี้
ใช่อ่ะ
ขึ้นบนนี่ ไปขวานี่แล้วตรงไปเรื่อย โอเค ถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ยใช่ปะ หรือไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยวก็ตายห่า
เราต้อง
อ๋อนี่ต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้ มาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหโดนคู่เลยสัตว์
โอ้
โอ้ย ยาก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  แต่เมื่อกี้เราไปผิดว่ะ ไม่เราต้องไปซ้ายนี่หรือเปล่าเนี่ยซ้ายเนี่ย
หรอ
เออแป๊บนึงดูก่อน ใช่ปะล่ะ เมื่อกี้เหมือนเราวิ่งมั่วเลยอะแล้วเราไม่เจออะไรเลยอะ นี่เมื่อกี้เหมือนเราวิ่งไปขวาใช่ไหมเราไปเจอไอ้เหี้ยเนี่ย เราต้องไปทางซ้ายเว้ยเพียว ไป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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม ครับ โอ้
กลับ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 
ทางซ้ายอะถูกแล้ว
ต้องไปซ้ายสุด ใช่ไหม
เอ้าอันนี้ไม่ใช่ขวาเหรอ
ด้านขวาเหรอ
เออหรือเปล่า
เอาตายห่า
หรือไม่ใช่ หรือไม่ใช่
เออใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วใช่ใช่อันนี้อันนี้
อันนี้มันขวาซ้ายอยู่นู่น
อ๋อ โอเคโอเค
เออ ไอ้ที่เป็นรูปตัว L อะคือที่เราอยู่ตรงแผนที่อ่าลองไปดู
ต้องไปนี่ใช่ไหม
อ่า
แล้วไงต่อ ตรงไปเหรอ
ลองไปดูกันลองไปดูก่อนดิ
เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยเข้าบ้านก่อนไหม
มีบ้านเหรอเปิดดิเปิดดิ
เข้าเข้าอ่ะ ไปกัน
ไม่ต้องอีกก็ได้ไม่ต้องอีกก็ได้ไม่เป็นไร
เออ โอเคไป เฮ้ยเชี่ย ไหนวะ
ถูกแล้วพี่ถูกแล้วพี่เข้ามา
อันนี้ safe zone วะหรือไม่ใช่
ใช่ใช่เรารอดเรารอดแล้วเรารอดแล้วเรารอดแล้วตามมาตามมานะกูจำได้แล้วกูจำได้แล้ว ตรงนี้ตรงนี้ที่กูตายอ่ะ เราจะวิ่งถึงแล้วเว้ยเนี่ยกูมาตายตรงเนี้ย ถึงแล้วถึงแล้วโอเคโอเคจำได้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 
เอาเหรอ stamina หมด
ฮะอะไรนะ
stamina หมด stamina หมด เนี่ย
ไม่ใช่สายนี่หรอตายแล้ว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 
โอ้เข้าบ้าน บ้าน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 
เอ้ยอย่าปิดดิ
โอ้
ปิดทำไม เชี่ยโดน jump scare เลยสัตว์ ถูกปะเนี่ยเพียว
ถ้ามัน jump scare แสดงว่าเรามาถูกแล้วหรือเปล่า
อืมอืมนอนนอนใช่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 
ปิดก่อนไหม
มันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนไอ้เหี้ย มึงเห็นใช่ไหมมึงเห็นกูใช่ไหม
เห็นอะไรวะ
ลองมึงลองปีนปีนโต๊ะมาดูมาดูดิแล้วมองไปตรงนู้น
ไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
คน คนใส่หมวกอ่ะ ไอ้เหี้ย
อ๋อเห็นละเฮ้ยพี่มันไปแล้ววะ
ไปละจังหวะนี้แหละไป
ไปทางไหนอะต้องไปทางไหนอะทางนู้นเหรอ
สัตว์ นี่ไง
ไหน
กูเจอแล้ว เจอแล้วกูเปิดกูไปเอง
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยลงไป
เฮ้ยมันต้องใช้สปิริตมันต้องใช้สปิริตเพื่อน
ไอ้เหี้ย ตายแล้ว
แล้วสปิริตอยู่ไหน
ตายแล้ว
เชียร์ละ เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนไอ้สัส
ตึงว่ะ
มันต้องใช้สปิริตอ่ะ แล้วกูจะไปรู้ไหมล่ะ
สปิริต งั้นแยกกันหาแยกกันหาแยกกันหาสปิริตเลย
เออ ตรงนี้ไอ้เหี้ยตัน
ตันตายตายตายตัน
ตันตันเพื่อนตัน
ตันตายเฮีย ห้องปิดตาย
เหี้ย อันนี้ห้องสุดท้ายละ โอ๊กเข้ามาก่อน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 ไอ้สัส
ยากมาก อันนี้ยากละอันนี้งานหยาบละ
ผีผีระวังผีระวังผี เปิดทำเหี้ยอะไรปิดดิ
ผีมันติดบั๊กนี่ว่ะ
ก็เหรอ
ผีติดบั๊ก
เอ๊ะ
ไม่ไม่เราเราเดี๋ยว เราต้องเริ่มต้นใหม่แล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูขอลองไม่ไม่มูมูไม่ต้องตายก็ได้นะเว้ยกูจะมากลับมาดูนี่เฉย กูจะกลับมาดูสปิริต กูจะกลับมาดูไอ้เหี้ยนี่ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า
เจอไหมเพื่อนไม่เจอเหรอ
แป๊บนึงนะ
โอ้ยาวเลยเว้ย อันนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ ไม่มี
ผมจะลองไปขวาดูนะครับ ถ้าไปขวาเจอก็โชคดีหน่อย เข้าไปเลย
อุ้ยเหี้ย
ตายปะ
โดนว่ะเหี้ยกูโดนเลย
เออไม่เป็นไร ช่วยกันหาไม่เป็นไร
กูออกมาแป๊บเดียว
ช่วยกันหาช่วยกันหา ตรงนี้ไม่คุ้นเลยว่ะ
กูก็ไม่คุ้นเหมือนกันเว้ย
เฮ้ เฮ้ โอ้นี่ทางเข้าไอ้ห่าเอ้ย คุย อ๋อนี่ไงเจอละ
เอ้า
โอเคงั้นแยกกันหา
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ทางอะไรเดี๋ยวก่อนอันนี้มันทางอะไร
อันนั้นอันนั้นอัน ทางทางที่เรามาทางที่เรามาไงทางที่เรามา ตอนที่เรามากันอะ
เก็บ stamina ไว้
เฮ้ยยากว่ะ ซ้ายใช่ไหม
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
แยกกันหาเพียงงั้นเราแยกกันหาเลยเดี๋ยวกูไปขวามึงไปซ้าย ขวาอยู่ไหนขวาอยู่ไหนวะนั่นขวาใช่ไหม
โอเค อันนั้นขวา
โอเคกูไปขวากูไปขวามึงไปซ้ายเลย แยกกันเลยแยกกันเลย มันต้องเจอสักที่เดี๋ยววะ
ซ้ายกูหาทั่วแล้วนะ
ก็ต้องมีขวาแล้วไอ้เหี้ย มันจะบั๊กอะไรขนาดนั้นนะ
อืม
นี่ที่กูต้องหาคือกูต้องหาประตูให้เจอ กูแย่แน่เลยวะ สปีดมันอยู่แถวๆนี้ในนี้เปล่าวะ ค่อยๆเล่นนะไม่เป็นไร ใจเย็น
ไม่ใช่หรอ อ่ะลองไปตรงนี้ดู ตันปะ อ่าตันโอเค ลองดูดิ หรือว่าอยู่ตรงกลาง โอ๊ะลองไปตรงกลางดูซ้ายน่าจะเป็นทางออก
ว่า โอเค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 
โอ๊ะ โอ๊ะมีบ้าน
โอ้โหเพื่อนโอ้โหลากมาเลยละกัน
เข้าบ้าน
ไอ้เหี้ยเอ้ย เสือกมาเจอกันอีก
เข้าบ้านมีบ้าน
ตายคู่เลย แม่เย็ด
อ่ะงั้นลองไปขวาพร้อมกันอ่ะ
ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน
เออ เปิดประตูไว้ก่อน
เปิดแล้วเปิด ถ้าเจอผีวิ่งวิ่งออกมาเลยดีกว่า เราวิ่งเร็วเท่าผีอยู่ละ
เออ
เมื่อกี้มันมีบ้านใช่ไหมเพียว มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหมมึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม
ใช่ เออ ทางนี้ไหมเออทางนี้
จำไว้นะ ถ้าเจอผีออกมามันจะมีประตู
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้ถ้า
เฮ้ย
เสียงผีอีกแล้ว เพียวเข้ามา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 
เออ
รอมันผ่านไปก่อน เพียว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 
มีไหม
ปะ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  อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่หรอ
นี่ทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเพียวเยี่ยม
นี่ไง
สวย อุ้ยไอ้เหี้ยโดน jump scare เลยสัตว์
อุ้ย โอ้เข้าบ้าน
แล้วจะกลับยังไงเนี่ย กลับยังไงวะ
เอลเอาสปิริตมายังเอาสปิริตมาหรือยัง
ไม่ไม่ไม่ใช้แค่คนเดียวใช้แค่คนเดียว
ไม่มึงไปเอามาก่อนเผื่อถ้ามันตายตายคนหนึ่งแล้วอ่ะ
โอเคโอเคได้ได้ได้
มันก็แย่ไป เออ
โอเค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 เพื่อนจัดไป
ลองเอส
ไปเลยเหรอ
อ่ะลองเอสสิ
ไปเลยป่ะไปเลยป่ะ
ลองลอง เออ
เราไปหลบที่เดิม เฮ้ยไอสัตว์หลงหลง เฮ้ยเฮ้ยเจอทางเจอทางเจอทาง ที่หลบที่หลบ
เออ เร็ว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 
ลองทำกัน โอ้ยตึงว่ะ โหโคตรใกล้ไอ้เหี้ยโอ้โหไปแล้วว่ะมันไปทางขวาว่ะเพียว
เชี่ยไกล ใกล้สัตว์อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจุดเริ่มต้น
ใช่ใช่ต้องไปจุดเริ่มต้นเว้ย ปะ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  เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ทางไหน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 
ไปจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นเพื่อน
อยู่ไหนวะ
ไปตรงไหนวะ หรือจะหาทางออกไปเลย
เออปะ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 วิ่งมั่วเลย
อ่ะ
พยายามเบี่ยงซ้ายเนาะ
ซ้ายมีไหมซ้ายตันไหม ไม่ตัน
ไม่
บ้าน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 เข้าบ้านก่อน
เฮ้ยเหมือนเราจะเจอแล้วว่ะ
เหรอวะ
ใช่เพียวใช่ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่ไหมใช่แล้วไปดิไปดิ ใช่แล้วเนี่ยไม่ใช่ก็เฮียอะไรสัตว์ชิบหายอะไรตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย
โอ้บ้านบ้าน
บ้าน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 
แป๊บ
โอ้ย
เต็มหน้าหมด
ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมว่ะ
ชาร์จก่อนชาร์จเต็ม
โคตรใกล้อ่ะ เพียวปะ
บ้าน อ่า
เล่นชัวร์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 
โอเค เอาชัวร์ไปก่อนอะตอนเนี้ย
แต่ไม่มีเสียงมันนะ เฮ้ย
อันนี้คือเราต้องทำแหละใช่ไหม
อันนี้จุดเริ่มต้นไม่ใช่หรอ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่ เพียวไปซ้ายปะ
ใช่ไหม เออนี่จุดเริ่มต้นเว้ยหรือเปล่า
ใช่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 แล้วใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วโอเคโอเค
เออปะ
พาพาพาไปเลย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 
แล้วก็ไป ไอ้สุด
นี่ไงนี่ไงสปิริตอยู่นี่ spirit butterfly อยู่นี่
ไม่ใช่ไอ้สัส
ไม่ spirit butterfly อยู่นี่ไงกูให้รู้ว่าอันนี้มันจุดเริ่มต้น
อัน ใช่เหรอเออ
แล้วต้องแล้วเราไปทางไหนต่อ
อ่ะลองไปดูแผนที่ก่อน
โอเคโอเคโอเคไปไปไป
อ่า
ซ้าย
อ่ามึงเห็นที่เป็นตัว L กลับหัวใช่ไหมก็คือที่เราอยู่ตรงนั้นแหละ เราลองเดินล้อไปซ้ายสุดนะ
อืม โอเค
มึงว่าไงอะ
เดินเลาะซ้ายสุด
เดินล้อไปซ้ายสุด อืม
โอเครีบไปเพียวรีบไปรีบไปมันไปทางขวาแล้วไปไปไป ซ้ายอยู่ไหนวะ
ไปขวา
ซ้ายอยู่ซ้ายก็คือ
เลี้ยวขวาขวา
เลี้ยวขวาโอเค
เลี้ยวขวา อ่า ถ้าเจอบ้านคือหลบก่อนก็ได้
เออเออเออเล่นชัวร์เนาะเอาเล่นชัวร์เนาะ
เล่นเอาชัวร์ไง เจอไหม เฮ้ย
เพียวเพียวเพียวมันมาละ
โอ๊กเจอบ้าน
มึงเข้าไปก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน
กูไม่เจออะไรเลย กูกลับมาจุดเริ่มต้นก่อน
โอ๊กเข้าบ้านด้วย
กูเข้าบ้านก่อน
บ้านด้วยดิ
โอ้ย เมื่อกี้ผีมันอยู่ตรงนั้นเลยอะ
เออ
เพียวปะ เราต้องเสี่ยงเว้ย
อันนี้ทางเดิมนะอันนี้ทางเดิมนะ
เออมึงนำเลยมึงนำเลย
อ่า เก็บ stamina ไว้ก่อนไหม
เราอ้อมอ้อมบ้านก่อนอ้อมบ้านดีกว่า อ้อมบ้าน
อืม
ลบก่อน
เข้า เข้ามาก่อนโอเค
เพียวปะ อ้อมอ้อม อ้อมนิดนึงตรงเนี้ย เลี้ยวซ้ายโอเคโอเคถือทางถือทาง มีบ้านตรงนี้ต้องไปไหนต่อ ยังไงเลี้ยวซ้ายถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไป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 
ฮะ ซ้ายสุด ไอโอ๊ก stamina หมดเพื่อน
เข้าบ้านเพื่อนเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านตรงนี้มีบ้านตรงนี้มีบ้านเข้ามาเข้ามาเข้ามา เล่นชัวร์เล่นชัวร์เล่นชัวร์เราเราไม่ผีถามเราไม่ผีถามเล่นใจเย็น
เล่นเอามาเนี่ยตอนเนี้ยเราต้อง time-lapse แล้วใช่ไหมเนี่ย
ต้องทำแล้ว มันมาทางนี้ว่ะ
อ่า
โหมันเดินไปทางนู้นว่ะเพียว ชิบหายละ มันอยู่ทางซ้าย สิ่งที่พวกเราทำได้ตอนนี้ก็คือต้อง
ไปไหนไปทางไหน
ต้องร้อยมันมาทางขวาวะ มันอยู่มันติดบั๊กแน่เลยว่ะ เพียวเข้ามาเพียวเข้ามา เฮียเกือบตายแล้วมึง เพียวรอเฮียอะไรไปดิ มันเป็นมันเป็นวันเว ไปไปเลยไปเลยไปทางออกเลยไปทางออกเลย
ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ไอ้สัตว์
ทำไมจะไม่ใช่เฮียนี่ไงสัตว์เจอแล้วนี่ไง
ใช่หรอ
มาดิ
อ๋อโอเค
ออกดิ ออกแล้วไอ้เฮียโอ้ย หัวใจจะวาย กูว่าสาม อี พี กูว่าสาม อี พี กูว่าสาม part แน่เลยเนี่ย ตัดยาวแล้วเนี่ยอะไรอ่ะเอ้ยจบแล้วโอ้ย
เออ
โคตรเหนื่อย โอ้ย อ้าว โอ้เหนื่อยครับเหนื่อยทุกคนเหนื่อยครับเหนื่อยมากครับ โอ้ยเหนื่อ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 ย อุ้ยเหี้ยตกใจ โอเคทุกคนจะลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่ดูกันมาครับ สอง part กว่าๆ
แต่ก็เลิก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 
<laughs> เลิกครับเลิกครับเจอกันทุกคนโอ้ยเหนื่อยเว้ย